วันนี้ทำเมนูมาม่าไข่นุ่มหมูสับมาฝากค่ะ เมนูนี้อร่อยและทำง่ายต้องลองทำบ้างแล้วค่ะ
เราจะเตรียมเฉพาะไข่แดงไว้ก่อนหนึ่งฟองนะคะสองฟองเราจะแยกไว้ต่างหากนะคะ
และอีก
ไว้สำหรับใส่ในหม้อมาม่าค่ะ เสร็จแล้วเรามาตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วใส่เนื้อหมูลงไป
ใส่น้ำให้พอท่วมเนื้อหมูนะคะ
เพราะเราจะต้มมาม่าแบบน้ำขลุกขลิกค่ะ
เราจะคนเนื้อหมูให้พอสุกค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงในซองมาม่าลงไปเลยค่ะ
วันนี้เราใช้เป็นมาม่าต้มยำน้ำข้นนะคะ
เราจะเพิ่มความเผ็ดแซ่บด้วยพริกขี้หนูสด พริกป่นและถั่วลิสงคั่วป่นค่ะ ตามด้วยต้นหอมผักชีซอยนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน
ค่ะ
ตอนนี้หมูของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะหรี่เป็นไฟอ่อนสุดหรือเราจะปิดไฟไปเลยก็ได้นะคะ
แล้วนำไข่ที่เราแยกไว้สองฟองมาตีค่ะแล้วเทลงหม้อได้เลยค่ะ
เสร็จ
คนไปมาอย่างเบามือนะคะ ให้ไข่สุกพอประมาณค่ะ เราก็จะได้น้ำซุปข้นๆไข่นุ่มๆแล้วค่ะ มาต้มเส้นมาม่ากันต่อเลยค่ะ ต้มประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ
หรือต้มเส้นให้นุ่มตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ
แล้วตักเฉพาะเส้นมาม่าเทลงจานได้เลยค่ะแล้วเราก็จะราดด้วยไข่ข้นหมูสับที่เราต้มไว้นะคะ
ค่ะ สุดท้ายเราจะเพิ่มความหอมอร่อยด้วยผักชีฝรั่งมะนาวสดและไข่แดงค่ะ
เมนูมาม่าไข่นุ่มหมูสับของเราก็พร้อมอร่อยแล้วค่ะใครคิดไม่ออกว่าจะทำเมนูอะไรทานดีแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ
ถ้า